สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนหนองขามวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า โดยคุณครูนิศารัตน์ นวนมา หรือแม่ครูตุ๊กนั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะศึกษากันนั้นก็คือเรื่อง อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตค่ะ นักเรียนมีวิธีการป้องกันการเกิดอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตที่อาจเกิดขึ้นกับตนเองอย่างไรบ้างคะ อันดับแรกเรามาดูความหมายของอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตกันก่อนค่ะ อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตคือ การใช้คอมพิวเตอร์และเครือข่ายคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิด เพื่อให้ผู้อื่นเกิดความเสียหาย หรือเสียชื่อเสียง โดยอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตที่เกิดขึ้นบ่อยๆ มีตัวอย่างดังนี้นะคะ หนึ่ง การก่ออาชญากรรมภายในโรงเรียนค่ะ การก่ออาชญากรรมภายในโรงเรียน เป็นการใช้อินเทอร์เน็ตในทางที่ไม่เหมาะสมของนักเรียน โดยรู้เท่าไม่ถึงการ อย่างเช่น การใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปเพื่อน แล้วส่งต่อไปยังบุคคลอื่น ผ่านอินเทอร์เน็ตโดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองนะคะเด็กๆ สอง การละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ การละเมิดลิขสิทธิ์ เป็นการคัดลอกและนำผลงานของผู้อื่นที่มีลิขสิทธิ์ไปใช้ประโยชน์ โดยอาจจะนำไปจำหน่าย หรือเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองค่ะ สาม การแพร่ภาพอนาจารออนไลน์ เป็นการใช้คอมพิวเตอร์ในการเผยแพร่ภาพนิ่ง หรือภาพเคลื่อนไหว ลามกอนาจาร ลงบนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะเด็กๆ สี่ การก่ออาชญากรรมทางการเงิน เป็นการนำข้อมูลทางการเงินของผู้อื่น ไปใช้ประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วทำให้ผู้อื่นที่เป็นเจ้าของเกิดความเดือดร้อนนั่นเองนะคะ ห้า การเจาะระบบ เป็นการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการทำลายระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น หรือนำข้อมูลที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น ออกมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต หรือส่งโปรแกรมไวรัสไปรบกวนการทำงานระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นนั่นเองค่ะ หก การก่อการร้ายทางคอมพิวเตอร์ เป็นการเจาะระบบคอมพิวเตอร์แล้วนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ หรือนำมาข่มขู่เพื่อเรียกร้องผลประโยชน์นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูการปฏิบัติตามแนวทางป้องกันการเกิดปัญหาอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตกันค่ะ ปัจจุบันปัญหาอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะเด็กๆ และเพื่อเป็นการป้องกันตนเองจากปัญหาดังกล่าว เราจึงมีข้อควรปฏิบัติตามแนวการป้องกันการเกิดปัญหาอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือการตัดเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทุกครั้งหลังเลิกใช้งานนะคะ สอง การดาวน์โหลดข้อมูล ไฟล์ หรือเอกสารต่างๆ จากอินเทอร์เน็ต ควรดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือได้เท่านั้นนะคะ สาม ไม่เผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว การไม่เผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวลงบนเว็บไซต์ต่างๆ หรือถ้าจำเป็นจะต้องเปิดเผย ควรเปิดเผยเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ สี่ ตั้งรหัสผ่าน ในการตั้งรหัสผ่าน ในทุกๆครั้งที่มีการเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ เราควรให้คาดเดาได้ยากที่สุด และไม่บอกรหัสในการเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ให้กับผู้อื่น รวมทั้งเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ สองถึงสาม เดือนนะคะเด็กๆ ห้า ตรวจสอบระบบว่ามีโปรแกรมป้องกันไวรัสที่มาติดตั้งพร้อมกับระบบปฏิบัติการ และตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ตั้งค่าให้โปรแกรมทำงานแล้วหรือยัง นั่นเองนะคะเด็กๆ นี่ก็คือเป็นการปฏิบัติตามแนวทางป้องกันการเกิดปัญหาอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ต่อไปวิธีการป้องกันปัญหาคุกคามต่างๆทางอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตจะมีบทบาทต่อชีวิตประจำวันของเด็กๆใช่ไหมคะ โดยเฉพาะจะเป็นการเข้าถึงสื่อเนื้อหาการเรียนรู้ต่างๆ เพราะว่าจะเป็นช่องทางการสื่อสารแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ อีกทั้งยังสามารถสะดวกในการใช้งาน แต่ถ้าสมมติว่าใช้อย่างไม่ระมัดระวังเนี่ย อาจจะเกิดภัยคุกคามต่างๆได้นะคะเด็กๆ จากที่แม่ครูกล่าวมานะคะ สามารถป้องกันปัญหาเหล่านี้ได้โดย หนึ่ง ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อ นามสกุล ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว เลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็หลักฐานส่วนตัวสำคัญอื่นๆนะคะเด็กๆ สอง สอนให้เด็กๆบอกพ่อแม่ผู้ปกครองหรือคุณครูถ้าถูกกลั่นแกล้งทางอินเทอร์เน็ต อย่างเช่นอะไรบ้างคะเด็กๆ อย่างเช่นถ้าได้รับอีเมลหยาบคาย การข่มขู่จากเพื่อน การส่งต่ออีเมลข้อความใส่ร้ายป้ายสีที่มันรุนแรง พ่อแม่เนี่ยควรแจ้งคุณครูหรือทางโรงเรียนหรือผู้ปกครองของเด็กคู่กรณีให้ทราบว่าพฤติกรรมการกลั่นแกล้งของเพื่อนนักเรียนเนี้ยเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ ต่อไปสุดท้าย ไม่ออกไปพบเพื่อนที่รู้จักกันทางอินเทอร์เน็ตนะคะ หากจำเป็นจะต้องไปพบควรมีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองไปด้วยนะคะเด็กๆ เพื่อป้องกันการลักพาตัวนั่นเองนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการป้องกันปัญหาภัยคุกคามต่างๆทางอินเทอร์เน็ต เมื่อนักเรียนทราบแล้ว นักเรียนควรปฏิบัติตามโดยเคร่งครัดนะคะ ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ แม่ครูให้เด็กๆได้หัดทำแบบฝึกหัดนี้ โดยให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่เป็นการป้องกันการเกิดอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต และทำเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ไม่ใช่การป้องกันการเกิดปัญหาอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต โดยให้เด็กๆนะคะ บันทึกลงในสมุดนั่นเองค่ะ มีทั้งหมด หก ข้อ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่ให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้แม่ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ